สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำรถบังคับขนาดเล็ก สเกลไม่แน่ใจ น่าจะประมาณ 87 1:87 นะครับ จริงๆแล้ว เราจะมักคิดว่าผู้สูงอายุควรจะทำบุญเข้าวัด ไม่จำเป็นเลยครับ จริงๆก็ทำด้วย แต่งานอดิเรกก็อาจจะชอบเล่น Facebook เล่นกีตาร์ เล่น TikTok ให้มันสดชื่น คบคนอายุน้อยกว่า ชีวิตจะได้สดชื่น
เก่งกว่าของป้าเหรอ
ขึ้นสนุกสนานขึ้น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของลุง เล่นรถบังคับ เดี๋ยวลองชาร์จไฟก่อน เต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู ก็พอสนุกสนาน แก้เหงาไปบ้างได้บ้าง สำหรับผู้สูงอายุวัยทองหลังเกษียณนะครับ
แล้วป้าต้องไปทำเหมือนที่หนูพาแม่ไปทำที่แบงก์หรือเปล่าต้องไปยื่นยืนยันตัวตนไหมอ๋อแต่ต้องรอให้3 เดือนให้เขาตอบเราก่อนแล้วค่อยไปใช่ไหม